ท่านที่ต้องการรู้ดวงล่วงหน้าก่อนใคร ตามจักรราศีในราศีเกิดของตนเองนะคะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดดวงพยากรณ์นะคะ จะมีช่องทางการติดต่ออยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์วนีย์ณัทนะคะ หรือโค้ชอาจารย์ยิปซีโค้ชจากช่องรายการดวงพยากรณ์ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงชะตาในช่วงวันที่หนึ่งกันยายนถึงสิบห้ากันยายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ และสำหรับคลิปนี้ค่ะจะเป็นคำทำนายของผู้ที่เกิดราศีตุลนะคะ ชาวราศีตุลนะ วันนี้อาจารย์จะใช้ไพ่ยิปซีนะคะ ในการทำนายดวงชะตาตามจักรราศีแล้วก็เป็นลำดับของผู้ที่เกิดราศีตุล ราศีตุลคือเกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน ท่านใดที่เกิดราศีตุลนะ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานร่วมกัน อาจารย์สับไพ่เก้าครั้งเหมือนทุกครั้งนะ แล้วก็เลือกไพ่สิบสองใบ ตามตำแหน่ง สิบสองภพจากราศีนะ ถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มเลยนะคะ เก้าครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นก็เลือกไพ่สิบสองใบค่ะ การทำนายแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมทั่วไปนะ อาจารย์ไม่ได้เจาะจงนะคะดวงชะตาของท่านใด หากว่าชาวราศีตุลท่านใดที่รับฟังอยู่ และต้องการดูดวงส่วนตัวกับเรื่องราวต่างๆ กับเหตุการณ์ กับฐานดวงชะตาของตัวเองในจักรราศีตามรอบอายุนะ อาจารย์จะดูพื้นฐานดวงให้เจาะลึกในเรื่องต่างๆ เรื่องเด่นๆในแต่ละเดือนเกิดนะ ตามวันเดือนปีเกิดของคุณ สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ค่ะ เป็นการรู้ดวงล่วงหน้าของตนเองนะ ช่องทางต่างๆใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ดูดวงส่วนตัวค่ะ และ ท่านใดที่มีความสนใจในการเรียนรู้การทำนายดวงชะตา เราดูไพ่มาเยอะนะคะ เราก็ต้องการรู้ว่าในหน้าไพ่แต่ละใบของไพ่ยิปซีนั้นมีความหมายอย่างไร ก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ดูเพื่อให้รู้ ดูเพื่อจะได้ใช้การทำนายอันนี้สำหรับดูดวงให้ตนเองและผู้อื่นนะ เป็นการทำนายด้วยพลังบวกนะคะ ให้ให้คำทำนายที่เป็นบวก ให้แนวคิดให้วิธีการ อาจารย์จะมีเทคนิคให้คุณนะคะ แล้วก็รบทวนเรียนซ้ำได้ตลอดไม่มีหมดอายุ เพราะว่าอาจารย์เรียนผ่านคอร์สออนไลน์เนาะท่านใดที่มีความสนใจทักษะของอาจารย์ในการทำนายดวงชะตาสอบถามเข้ามาที่ช่องทางต่างๆใต้คลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นเลยนะคะ การเรียงไพ่แถวบนหกนะคะ หนึ่งถึงหก และก็ภพที่เจ็ดถึงภพที่สิบสอง เรียงสองแถวนะ ชาวราศีตุลเริ่มเลยนะคะ ชาวราศีตุลต้องบอกกันนะคะ คุณเนี่ยเป็นชาวธาตุลมความเป็นลมนะคะ อารมณ์แปรปรวนอยู่แล้ว อารมณ์ไม่ค่อยนิ่งนะคะ อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตัดสินใจอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงได้เสมอก็เช่นกันนะคะแต่เป็นคนที่ปรับตัวเก่งเรียนรู้ไวเข้ากับทุกคนได้นะคะ คือไวอะนะ ฉลาดนะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ผู้คนให้การต้อนรับด้วยนะคะ และความเป็นไพ่ประจำราศีค่ะ คุณได้ไพ่แต่ Justice เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลจะสังเกตว่าเป็นคนที่ทำอะไรแบบเป็นระบบระเบียบมีขั้นตอนที่ชัดเจนนะ ยึดถือความถูกต้องด้วยนะคะ ไม่ชอบเอาเปรียบใคร แล้วก็ไม่ค่อยให้ใครเอาเปรียบด้วย เป็นคนที่แบบว่าเปิดเผยตรงไปตรงมานะคะ นี่คือความเป็นไพ่ประจำราศีแล้วก็ธาตุกำเนิดค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่านี่คือหน้าไพ่ของคุณนะ ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนค่ะ เราเริ่มต้นจากตำแหน่งที่หนึ่ง อาจารย์ขยับนิดนึงเนาะมัน มันมาไม่ตรง <coughs> ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ค่ะ ตัวตนของคุณนะ คุณได้ไพ่ราชินี ถ้าไพ่ราชินีมาบอกเลยนะ สถานการณ์ต่างๆในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ จะมีเรื่องความเป็นอยู่กินดีดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือมีผู้ใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องการเป็นอยู่ เรื่องการเงินนะ ไพ่ราชินีคือไพ่ของผู้ใหญ่ ไพ่ของคนในครอบครัว ไพ่ของเพศแม่ หรือเป็นไพ่ของคนที่มีความห่วงใยใส่ใจ เป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำ หรือตัวเราเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์นั้นในการให้คำปรึกษาช่วยเหลือทุกคนอยู่ก็ได้นะคะ Empress คือไพ่ผู้หญิงจิตใจดี หรือคนที่มีจิตใจดีชอบช่วยเหลือทุกคนนะ นี่คือตัวตนของเราในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ เรามาดูเรื่องของการงานการกระทำค่ะ ตำแหน่งเรื่องการงานการกระทำคุณได้ไพ่ราชาไม้เท้า ถ้าราชาไม้เท้ามามองว่าใครกำลังรอในเรื่องของการงานอยู่ จะมีผลลัพธ์ที่ดีเรื่องการงานเกิดขึ้น จะมีผู้ใหญ่เมตตาหยิบยื่นความช่วยเหลือ จะมีโอกาสได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีได้รับโอกาสเรื่องการงานจากใครบางคนที่มีอายุมากกว่า มีวุฒิภาวะหรือมีตำแหน่งสูงกว่า หรือเป็นหน่วยงานส่วนราชการเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศ แบบนี้ค่ะ แนวโน้มเกิดผลลัพธ์ใครวางแผนเรื่องการงานไว้ จะมีผลลัพธ์ที่ดี ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา ผู้ใหญ่ให้โอกาส อืม ดวงชะตาชาวราศีตุลเนี่ย เป็นดวงที่มีผู้ใหญ่ให้โอกาส หรือมีความเติบโตก้าวหน้าขยับขยายปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสอบชิงทุนอะไรก็มีทิศทางความสำเร็จเกิดขึ้นนะ ผู้ใหญ่กำลังแบบตัดสินแล้วก็เป็นราชาไม้เท้ามีความเติบโตมีความเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีค่ะ เรียกได้ว่าดวงชะตาเรื่องการงานโดดเด่นและก็เปิดทางทีเดียวค่ะ เรื่องของการเงินค่ะ รายรับรายได้ราชินีดาบมาอาจจะมีความกังวลใจอยู่บ้างในเรื่องของรายรับที่ยังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอประคับประคองไปได้รายจ่ายมีนะคะ แต่อาจารย์มองว่าเป็นการจ่ายเพื่อลงทุนต่อยอดอะไรบางอย่างในเรื่องของงานหรือการเรียน หรือสิ่งต่างที่เราทำอยู่มีความกังวลใจอยู่เล็กน้อยนะ วางแผนที่ดีค่ะ ทิศทางต่างๆสามารถบริหารจัดการได้เพราะมีสี่เหรียญมา มีสิบเหรียญมา ในตำแหน่งเรื่องการสื่อสารการเดินทางไกลการติดต่อประสานงานความสำเร็จมากการเงินจะเกิดความลงตัวขึ้นในช่วงกลางเดือนนะคะ ต้นเดือนอาจจะยังดูไม่ไม่คล่องเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ถึงกับติดขัด แต่พอกลางเดือนจะลงตัวในทุกอย่างเรื่องการงานและการเงินนะ ความรักคนมีคู่ค่ะ ตำแหน่งคนมีคู่ปัตตานีนะคะ ได้สองถ้วย ถ้าสองถ้วยมาบอกเลยค่ะ เป็นช่วงเวลาของการเข้าอกเข้าใจหรืออาจจะมีข่าวดีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นภายในครอบครัวมีบุตร มีสมาชิกใหม่เพิ่มเติมนะคะ หรือมีคนรักมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นภายในครอบครัวนะ สองถ้วยมาเป็นลักษณะของไพ่คนรู้ใจ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าทิศทางก่อนหน้านี้อาจจะมีอึดอัดใจก็ตาม แต่ในช่วงต้นเดือนกันยายน จะมีความเข้าอกเข้าใจ มีทิศทางที่ดี มีความสัมพันธ์ที่ดีเพิ่มมากขึ้น รักถูกใจหรือเป็นการให้อภัยหรือเป็นการปรับความเข้าใจ มีทิศทางที่ดีเกิดความลงตัว ก็ใช้ช่วงเวลานี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ คนโสดเป็นห้าถ้วยบอกเลยนะ คนโสดในความรักยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ยังไม่ค่อยลืมอดีตอ่ะ ยังมีความกังวลจากเรื่องราวที่ผ่านมา มีไพ่ห้า สามถ้วยนี่คือ คุณมองแต่เรื่องราวในอดีตที่คุณเจ็บปวดไม่สบายใจทุกข์ใจ แต่ความสุขรอบตัวกลับไม่มอง เพราะฉะนั้นคนโสดยังลืมอดีตไม่ได้ ก็ไม่ต้องรีบในเรื่องของความรัก ใครเข้ามาก็คบกันเป็นเพื่อนกันก่อนแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพร่างกายและสิ่งที่ควรระมัดระวังค่ะ สุขภาพร่างกายค่ะโดยโดยพื้นดวงอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ จะระวังก็แค่ความคิดความกังวลใจ ความทุกข์ใจกับเรื่องราวในอดีต เรื่องปมปัญหาความรัก หรืออาจจะเป็นปัญหาอะไรบางอย่างที่เราเพิ่งผ่านมา ทั้งเรื่องของการเงิน เรื่องของการงานที่เรายังหลุด ยังวนเวียนกับเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ แล้วก็ไม่สามารถจะลืมได้ พออยู่คนเดียวนิ่งๆ ความความคิดเหล่านั้นก็วนกลับมาอีก เรียกได้ว่าให้ระวังเรื่องของความคิด ความอึดอัด การคิดมาก คิดวกวนกับเรื่องเดิมๆ เรื่องราวในอดีต จะทำให้สุขภาพกาย สุขภาพใจเราทรุดโทรมนะคะ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอนะ ระวังเรื่องของความคิดก็หาวิธีการในการปรับแก้ไขหน่อยละกันนะคะ มีใครบางคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ เปิดใจรับหน่อยนะคะ เพราะบางครั้งเราโมแต่กังวลกลัวว่าจะเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ไม่ดี คือ คือกลัวไปก่อนละนะ ทำให้เราปิดกั้นได้นะคะ ผู้ใหญ่แวดล้อมอยู่นะ เตรียมความพร้อมเปิดใจรับฟัง เรียนรู้กับความสุขที่อยู่รอบตัวที่เป็นสองถ้วยเนี่ยค่ะ สองถ้วยตั้งคือความสุขที่อยู่รอบตัว อย่าหันไปมองสามถ้วยล้มอย่างเดียวนะคะ มองหาความสุขหลุดออกจากความทุกข์เอาผ้าคลุมสีดำนี้ออก คุณจะเห็นความสุขต่างๆที่อยู่รอบตัว มีคนหยิบยื่นให้นะ สิ่งที่คิดที่ปรารถนาอย่าลืมลงมือทำด้วย คิดอย่างเดียววางแผนเยอะ แต่ถ้าไม่ลงมือทำผลลัพธ์ก็ไม่เกิดนะ บางคนมีไอเดียเยอะ มีคิดนั่นคิดนี่มากมายอยากทำหลายสิ่งหลายอย่าง แต่ถ้าคุณขาดความชัดเจน ไม่วางแผนและไม่ลงมือทำ ก็จะเป็นได้แค่ความคิด เพราะฉะนั้นค่ะ ปรับในเรื่องนี้เพิ่มเติม คิดแล้วต้องลงมือทำนะ ผู้ใหญ่พร้อมความให้ความช่วยเหลือหรือมีคนคอย support คุณอยู่นะ ตั้งอกตั้งใจค่ะดวงชะตากำลังเป็นไปในทิศทางที่ดี หยุดความที่ความกังวลใจนะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนก็ฝากทุกท่านในการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดแบ่งปันออกไปให้คนที่คุณรัก และกลับเข้าใจได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ